ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเบคอนร้อน TV นะครับ ก็นะครับก็ อ่าชื่อผมไม่ใช่เบคอนร้อน TV นะครับชื่อว่าเบคอนร้อน TV นะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับใน GTA San ใน GTA San real life EP หนึ่งนะฮะ คนที่ผมอยากทำนะก็อยู่กับ <coughs> อยู่กับ ซี เจ ซี เจ ซี เจ นะครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้จะไปไหน วันนี้จะไปหาเพื่อนนะครับ ชื่อไอจืดนะฮะไปกัน ไอจืดเนี่ยเป็นเพื่อนกับ ซี เจ นะครับมาประมาณ ตั้งแต่เรียนมปลายนะฮะ โอ้ยโทษครับพี่ ไอจืดเนี่ยเป็นเพื่อน ของ เป็นเพื่อนของ ซี เจ แล้ว ซี เจ ก็เป็นเพื่อนรักของไอจืดนะคะส่วนนี้ ซี เจ ก็จะพาไปพาทุกคนนะคะไปหาไอจืด นะฮะไป ก็ทางก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ซี เจ ไม่ได้ไปเพื่อน ไปบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนนานนะฮะ ก็ <coughs> ซี เจ ก็เป็นรถอันเนี้ยรถคันเนี้ยเวฟร้อยสิบคันเนี้ยเป็นของไอ้ไอ้จืดนะที่ไอ้จืดนั้นนะ ส่งมาให้ ซี เจ นั้นเอาไปใช้ก่อนเพราะว่า ซี เจ บ้านของ ซี เจ ยังไม่มีรถ นะครับ ซี เจ ก็เป็นเพื่อนดีๆของ ซี เจ นะฮะ ซี เจ ก็เป็นเพื่อนดีๆของไอ้จืดนะฮะ ก็ไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไป ซี เจ ก็ถึงบ้าน ซี เจ แล้วนะครับก็ไปคุย เคาะประตู เดี๋ยวตัดไปตัดเคาะประตู เฮ้ยว่าไงเพื่อนไอ้จืด เฮ้ยว่าไง ไอ้ซีเจ เอ้ยเจอกันนานรถฉันเป็นแล้วรถกูเป็นไงบ้างวะเพื่อน รถนายอยู่ปกตินะเพื่อนเดี๋ยวพาไปดูไปดูกันเลย นี่ไงรถของนายยังอยู่ปกตินะเพื่อน เดี๋ยวฉันซูมให้ดู ดูได้เห็นไหม ปกตินะ ปกตินะไอ้จืดไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เออจริงว่ะขอบคุณนะซีเจ เดี๋ยวฉันเอารถคืนนะนะซีเจกลับบ้านเลยโอเคป่ะ ได้เลยไม่ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวฉันเดินกลับเองนะ ฉันไปแล้วเจอกัน อ่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอก <laughs> อยู่ทุกคนจู่ๆ skin มันก็ bug นะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเล่นหน่อยก็ได้นะฮะ ก็ทุกคนก็ได้เห็นหน้าไอ้จืดแล้วนะก็ skin มันก็ bug เนาะทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะพยายามแก้ให้นะครับเดี๋ยว เสียงเสียงอะไรนี่นะ มันมันดังเอาช่างมันคนนะก็ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงก็ขอกราบอภัยนะก็ท่อมันก็ เฟี้ยวอ่ะท่ออย่างดังอ่ะฟังแล้วกัน อืมยังเอาอ่ะวัยรุ่น เป็นไงเป็นไงไอ้จืดกูยังเอาไอ้สัส ไปทุกคนเดี๋ยวไอ้จืดพาไปแว้น ก็ใครที่ได้เสียงเบาก็เออก็ เสียงผมน่าอาจจะเบาแล้วก็ต้องกล้าภัยนะครับก็ เดี๋ยว ดูว่ารถแรงขนาดไหนอะไอ้หนู อย่างแรงอะอย่างแรงอะ รอไฟแดงก่อนนะวัยรุ่น อย่าถอยรถโอ้ยติดโทษครับพี่ อืมไปไปทางผมนะ ไม่ใช่ เออลุงเยลุง อะไรมาเลยมาเลย โอเคใจเย็นนะลุง ไปลุง ไปโทษฮะสิกแซกเอาส้นตีนจัดเลย อยากเอาอยากเอา โอ้ย คน โอ้ยโอ้ยโทษโทษครับพี่ เดี๋ยวตำรวจตำรวจเดี๋ยวจะเข้าทางอ่อน เขาไม่ได้ว่าเพราะประเทศนี้ เพราะเมืองนี้ไม่ได้ผิด เฮ้ยมันพี่รถแรงว่ะเฮ้ยพี่เท่เลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยเอ่อเจ้าจืดเนี่ยจะพาไปจะพาทุกคนนะฮะไปเที่ยวกันที่ <coughs> อ่า ที่บ้านเอ่อรีรีสอร์ทเอ้ย ที่ไหนนะ รีสอร์ท รีสอร์ทยินดีนะฮะเอ่อเป็น พ่อของไอ้จืดเนี่ยเป็นเจ้าของอ่ะรีสอร์ทยินดีมีหลังเดียวในประเทศ อย่าดูทาง ว่าเออเรา มาผิดทางนะครับเราขออนุญาต ตีกลับไป รถขายรถขาย ไฟไฟไฟเราไปนะฮะโอ๊ยโทษ พี่ไฟ โทษครับพี่ skin bug อีก skin ยังไม่หายเลย ขออนุญาตปาด ลงก็ปาด ยังไงเนี่ย ขออนุญาตดู map แป๊บนึงไปขึ้นถนน ปาด ซิกแซกซิกแซก ปาดปาดปาด มิโทษครับพี่ชิบหายแล้วกูชน เลี้ยวฟึบหนีชนอีกแล้ว อุ้ยโอ้โห ขอชน หนีหนีหนี บิดชนแล้วบิด บิดบิดขวาบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิด ชนแล้วบิด บิดแล้วรวยสวยแล้วมึงอุ้ยเชี่ยรถล้ม โอ้ย โอ้ปวดขา ต้องรีบไป ช่างมันเถอะเจ็บไม่เป็นไร เจ็บกันโดนพ่อตีกูว่า เจ็บโดนพ่อตีเจ็บกว่าอีก ปาดปาดโทษพี่ผมต้องผมรีบผมรีบ โอ้ ขอปาดนะพี่อุ้ยอะไรอะ ช่างมัน รีบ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  เอออุ้ยอุ้ยเกือบโทษพี่ เดี๋ยวผมครับ มา นี่ครับบ้านหลังนี้นะครับรีสอร์ทอันนี้นะครับ พ่อไอจืดให้มานะคะ พ่อไอจืดอ่าให้ทรัพย์สินนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนั้นฮะ ไปดูเอ่อ บรรยากาศในตอนสามทุ่มของเมืองนี้นะฮะนี่ครับ ผมลืมบอกว่ามีสระว่ายน้ำหลังบ้านด้วยนะฮะ เราไปอ่างสกุชชี่นะฮะก็พารอบบ้านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูในบ้านก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเที่ยวกันนะฮะ มาดูบรรยากาศกันนะครับ สวยสวยมากอู้ พระอาทิตย์ใกล้ตกนะเมือง ยู เอส เอ นะฮะ ใช้อ่างสกุชชี่ ใช้อ่างน้ำดีกว่านะนะ มีกระโดดเล่นน้ำด้วยวัยรุ่นนะฮะ <coughs> พ่อไอ้จืดนี่โคตรรวยนะผมลืมบอกนะคน พ่อไอ้จืดให้ทรัพย์สินมาเป็นรถ จี ที อาร์ นะครับ อยู่ใน เอ่อบ้านเจ้าจืดนะไอ้บ้านที่ไอ้ ซี เจ ให้รถ เอารถมาคืนนะครับกับไอ้จืดนะฮะ นะฮะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอา เอ่อ พาไปที่ พาไปเที่ยวกันนะฮะโอเคนะสวัสดีครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะกับ จี ที เอ San real life EP หนึ่งบ๊ายบายจุ๊บ ตูจ้าจ้าตูจ้าจ้าตุงปะ